บีบมาบีบมาเฮ้ยเดินหน่อยอย่าห้อยรอก่อนไอ้แจ็คเพื่อนเพื่อนยังไม่มา
หลามแล้วกระโดดข้าม
อยู่นั่นแหละมึงไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันกำลังจะหมดมันหมดแล้วเลยเลยเลย
ปากหลามเอาตัวชุบ ไม้ไม้อย่าไปขัดปากหลัง
พ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึง
โอ้ยหาย
กูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงมันกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้สัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไปพวกหัวเกียร์ไอ้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟบ็อกซิ่งนะครับไอ้สัตว์เขาเปิดให้ซ้อมไม่ใช่มันเลือก
เอง
บอกไอ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแจ็ค
เกิดมาได้เพราะเธอรู้อยากกูเป็นพ่อแม่มึงก็แดกยาบ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมันไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เขาไว้ซะรวยหาทั้งทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่นบ็อกซิ่งควยไรไอ้สัตว์เสียงมึงอะสัตว์อย่างคนกระหายแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะแม่มันหนักกว่าพ่อมึง
พี่ผมเล่น
ที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะพวกกูลำมันหนัก
เชี่ยผมเป็นพี่นาทีบีโมเมื่อกี้
พ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อ
ตัวล่อเพื่อนตัวล่อเพื่อนไอเทตัวล่อเพื่อน
แล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงที่วัดสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงมันกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลง
ต่อยเอาต่อยเอาต่อยเอาต่อย
จนทำมึงร้องไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยจะตบไปพวกหัวเกียร์ไอ้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟบ็อกซิ่งนะครับ
มากเอดีมึงไหวมากไม้มึงออกดิไม้มึงออกเลย
มันไม่มีพื้นที่พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้
มีเล่นให้มีเล่นให้มีเล่นหน้าหลังไป
ไม้มึงออกไป
ไม้อย่าเข้าไม้อย่าเข้า
ไหวไหวเขาเหลือน้อยแล้ว
ไอ้หมัดระวังโดนสวนสวนเด้อ
ไม่กลัวพี่ไม่กลัว
สวยป้า
สวยสวย
ตัวเดียว
มาเล่นมาเล่น
ออกเลย
พัดกูยงอย่างเดียวเลย
เอ้ยต่อยไม่เอาทรงเลย
เอ้ยกูตายกูตาย
สวย
ปล่อยปล่อยปากหลามหน้าหลังเลย
หน้าหลังไป
เอาเอาให้จบเอาให้จบ
โอเคถีบมันเองสวยสวยจัด
เออ
ให้ไม้เล่นเลยดิให้ไม้เล่นเลย
เดี๋ยวนะจะออกวงน้อง
ให้ไม้เล่นจบเลยให้ไม้เล่นจบเลยให้ไม้เล่นจบเลยให้ไม้เล่นเลยให้ไม้เล่นเลย
ตีซ้ายมีดตีซ้ายมีด
ควยเอ้ยไม่น่าหย่งชุนเลยแทงไม่เอาทรงเลยอ่ะเมื่อกี้ใครวะ
มานี่ดิมานี่ดิ
เฮ้ยมีดออก
ไม้เล่นเลยไม้เล่นเลยไม้เล่นเลย
ฟังกูไม่ต้องสนทีมตัวเองเลย
เอาเลยเอาเลยเล่นเลย
แล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักกว่าพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักกว่าพ่อมึง